ด้านจังหวัดจันทบุรีออกประกาศเขตโรคระบาดสัตว์ชั่วคราวในพื้นที่ตลาดน้ำพุ สนามกีฬาองค์การบริหารส่วนจังหวัด หลังจากพบสุนัขป่วยโรคพิษสุนัขบ้าค่ะ ปศุสัตว์อำเภอเมืองจันทบุรีได้ออกประกาศเขตโรคระบาดสัตว์ชั่วคราวในพื้นที่ตลาดน้ำพุ สนามกีฬาองค์การบริหารส่วนจังหวัด หลังพบสุนัขป่วยโรคพิษสุนัขบ้าเนื่องจากได้พบว่าในพื้นที่บริเวณตลาดน้ำพุและสนามกีฬา องค์การบริหารส่วนจังหวัดจันทบุรี ตำบลวัดใหม่ อำเภอเมืองจันทบุรี จังหวัดจันทบุรี ได้มีสุนัขเกิดโรคระบาดชนิดโรคพิษสุนัขบ้าซึ่งโรคนี้เป็นโรคร้ายแรง อาจระบาดติดต่อไปสู่คน สุนัข แมว หรือสัตว์เลี้ยงลูกด้วยน้ำนมชนิดอื่นๆได้ ฉะนั้นอาศัยอำนาจตามความมาตรา ยี่สิบ แห่งพระราชบัญญัติโรคระบาดสัตว์ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด สำนักงานปศุสัตว์ อำเภอเมืองจันทบุรีจึงขอประกาศ กำหนดเขตโรคระบาดสัตว์ชั่วคราว ตามพระราชบัญญัติโรคระบาด ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปดกำหนดเขตโรคระบาดชั่วคราวครอบคลุมพื้นที่ดังต่อไปนี้ค่ะ ทิศเหนือจดหมู่ที่ สิบสอง ตำบลท่าช้าง อำเภอเมืองจันทบุรี ทิศใต้จดหมู่ที่ แปด ตำบลเกาะขวาง อำเภอเมืองจันทบุรี ทิศตะวันออกจดหมู่ที่ แปด ตำบลพระพลา อำเภอเมืองจันทบุรี ทิศตะวันตกจดหมู่ที่ สิบ ตำบลพลอยแหวน อำเภอท่าใหม่ จังหวัดจันทบุรีโดยพื้นที่ดังกล่าวถูกกำหนดเป็นเขตโรคระบาดชั่วคราวชนิดโรคพิษสุนัขบ้า ตั้งแต่วันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึง สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เมื่อมีการประกาศเขตโรคระบาด เจ้าของสัตว์ต้องปฏิบัติตามกฎหมายตามมาตรา สิบเอ็ดถึงสิบหก และ ยี่สิบสอง ของพรบโรคระบาดสัตว์ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ดังนี้ห้ามเคลื่อนย้ายสุนัขแมวหรือซากสัตว์เข้าออกหรือภายในเขตโรคระบาด เว้นแต่ได้รับอนุญาตเป็นหนังสือจากสัตวแพทย์ผู้รับผิดชอบ เมื่อพบสุนัขหรือแมวป่วยหรือตายโดยไม่ทราบสาเหตุ หรือมีอาการคล้ายโรคพิษสุนัขบ้า ให้เจ้าของรีบแจ้งเจ้าหน้าที่หรือสัตวแพทย์ภายใน สิบสอง ชั่วโมง ห้ามเคลื่อนย้ายหรือกระทำใดๆกับซากสัตว์ที่ตายผิดปกติต้องคงซากไว้ณจุดที่ตาย พร้อมแจ้งเจ้าหน้าที่ภายใน สิบสอง ชั่วโมง หากเจ้าหน้าที่ไม่มาภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมง ทางเจ้าของต้องฝังซากสัตว์ใต้ดินลึกไม่น้อยกว่า ห้าสิบ เซนติเมตร และพูนดินกลบอีกอย่างน้อย ห้าสิบ เซนติเมตร ผู้ใดฝ่าฝืนจะมีโทษจำคุกไม่เกิน หนึ่ง ปี หรือปรับไม่เกิน สองหมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับค่ะ